โอ้ my god เทรีย โอ้ย ไปสิพี่เล็กเร็วๆ
ฉีดยุง
อาฉีดฉีดฉีด
หลับตาหลับตาหลับตา
<laughs>
อืม
พี่เล็กทำอะไร
ยุงเยอะ ยุงเยอะ
<laughs> พี่น้องจ๋า
ยุงเยอะยุงเยอะ
ยุ่งกะไรเฮ็ดกะอยากได้พี่น้องโอ้โอ้คุณน่ะตอมวี่วี่พี่น้องจ๋า
วันนี้เจ้ยจะพาไป กินแกงเห็ดทำแกงเห็ดกินใช่ไหม
จ้า
เราได้เห็ดอะ
เห็ดยังไม่ได้เยอะเลยนะแต่ตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้จะแกงเห็ดสู้พี่เล็กกินจ้าพี่น้องได้แล้วจ้าดอกนึงจ้าเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่า เถาแห้งจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยสภาพ โอ้ยแม่ลูก ไม่ได้จ้ะ
ได้ไหมไม่ได้มันแก่ไปเหรอ
ไม่ได้จ้ะ จ้ะปล่อยเข้าไปนั่นไง
นี่แหละ โคตรดีใจเลย
พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยเมื่อกี้
นี่แหละที่อยากเจอ
เมื่อกี้เจอดอกเถาพี่น้องจ้า ตอนนี้
ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหม
เจอได้แล้วจ้าโอ้ยนางเอก เจอมากมากจ้าพี่น้องจ้า
นางเอก เนาะ นี่แหละที่ที่
นี่แหละขาไล่หมวกสมเฮา
แบบดีใจ ดีใจดีใจ
โอ้ my god รักเลยจ้ารักรักมากยุ่งกระไรจ้า
อืม อ่ะเก็บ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 
เราเดี๋ยวเราแกงเห็ดใส่ยุงนะพี่เนาะ
เออเออเออ
ถ้ายุงจะเยอะขนาดนี้
เออจัดไปจัดไป
โอ้ยเออเออยุงยุงยุงพี่น้อง อืม โอ้ยขาไหมพี่น้อง ขายังอวบเลยจ้า ได้แล้วจ้าเห็ดแรกของปีจ้า เห็ดแรกของปีจ้า ไปพี่น้องย่างกันต่อจ้า สภาพป่าหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะจ้า ฝนตกฝนตกจ้าก็เลยออกมา ออกมาเบิ่งป่ากันพี่น้องจ้า โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ยเถาแห้งแล้วบางเนี่ยบางเนี่ย ดอกเห็ดดอกบานเพอเวอร์อยู่พี่น้อง โอ้ยเถาแล้วเถาแล้วจ้า ปล่อยเพิ่นไว้จ้าให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปเพิ่น เถาแห้งแล้ว พุ่นจ้าพุ่นจ้า ไม่ใช่มาผ้าหมุนไปเบิ่ง โอ้ย ใหญ่แห้งพี่น้อง ยุ่งกะหลาย สภาพมึงสภาพกันนะจ๊ะ อ่ะสภาพใส่ได้อยู่จ้ะ หมวกเพิ่นกินบ่ได้กะเฮาสิกินขาเพิ่นนะจ๊ะขาเพิ่นอวบๆอยู่จ้ะเพิ่น ของโปรดของเจอเลยจ้ะหมวกสมขาลายพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าเบิ่งดูพุ่นนะ พูนพุ่นนะจ้ะ เฮ็ดดอกสมๆอยู่พุ่น เจยสิบูเข้าไปจ้ะ นี่ลักษณะค่อนข้าง ประมาณนี้จ้ะ เอาก็สิเข้าไปเนาะจ้ะ อึ๊บ สวยงามสวยงามพี่น้องจ๋า ตรงนี้พี่น้องจ๋า อ่อนซ่อนเพิ่น มาแล้วมาแล้ว เฮ็ดกะหลายยุ่งกะหลายพี่น้องเอ้ยปีนี้ นี่จ้ะ หมวกสมแซบจ้ะเจว่าแซบในบรรดาเห็ดเพิง ตัวอื่นๆนะจ๊ะคือตะตัวขาลายเนี่ยจะจะแซบ เจมัก มาเจออีกแล้วจ้าดอกหนึ่งพี่น้องจ้า แต่ว่า เถ่าแห้งจ้า ก็เอาเครื่องจ้า มัน สวยงามจ้ะพี่น้อง พุ่น อันนี้ก็เถ่าแล้วจ้า เดี๋ยวเขาเอากลับบ้านน้ำจ้า โอ้ยบางในพี่น้องสภาพ ได้อยู่จ้าได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยบางเนี่ยพี่น้อง
เขาแอบเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
เฒ่าแล้ว
ว้าย
โอ้ my god เคลียร์ โอ้ย ไปสิพี่เล็กเร็วๆ
ดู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 ทุกคน
พี่น้องจ้า พี่เล็กเราได้ของเราสามดอก เจอกันพี่น้องเจอกันจ้า เบิ้งพี่น้องจ้า โอ้ย ชื่นใจจ้า ชื่นใจชื่นใจ ยุ่งกับพ่อยุ่งพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย มึงแน่พุ่นน่ะ โอ้ย อันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยค่ะ กำลังสาวจ้ะ บ่แก่เกินกินจ้ะขาอวบๆมึงจะสิขูดขายเบิ่ง
คนจะบอกว่าปีนี้นะเห็ดที่แบบ เกิด ช่วงเนี้ยยุงก็จะเยอะเป็นปกติ ช่วงนี้ยุงมันจะเยอะมากๆเพราะว่า เป็นช่วงที่ยุงเขากำลังแบบ
บูมากพี่น้อง เออได้แล้ว หมุนเข้ามาได้แล้ว ใช่ละ ว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ยหมุนเข้ามา ได้แล้ว เออเออ
เขาไม่กลัวยากันยุงเลยนะเนี่ย ยุงอ่ะ
นี่ได้แล้วพี่น้อง ขากรอบดีดีพี่น้องพวกนี้ผู้ใดยุ่งโอ้ยยุ่งกับตอมเพราะยุ่ง ขนาดเขาฉีดยาแล้วเนี่ยพี่น้อง ขากรอบดีดีพี่น้องบางเนี่ย งามหลาย โอ้ย โอ้ย ยุ่งยุ่งยุ่ง ยุ่งพี่น้อง ยุ่งก็หลายเฮ็ดก็อยากหา อืม กลับบ้านกันจ้ะพี่น้องจ้า ได้แล้วจ้า เห็ดของวันนี้ หาแบบฟ้าวๆจ้ะพี่น้องยุ่งหลายแห้งจ้ะอุ๊ฟ ไปจ้ะพี่น้องเมื่อบ้านเฮาไปกินแกงเห็ด เฮาสิ บ่บ่ฟันบ่ <laughs> บ่ปาดตอนนี้นะจ๊ะพี่น้องเขาสิแหลก เดี๋ยวเฮาลอกๆเขาไว้แล้วน้ำเดือดๆค่ะค่อยเอาเอาไปลง ตรงนี้ก็บางคนก็เจยบ่มักอ่ะ มันเป็นฟองน้ำอ่ะเฮาเฮาเฮาลอกออกเลยเจยลอกทิ่มจ้ะแต่ว่านี่ดอกมันเถาสำหรับเจยนะจ๊ะมันเถาเจยบ่กินเจยก็ลอกมันออก เนี่ยจ้ะประมาณนี้ ดอกนุ่มๆนี่ก็เฮาก็แค่ลอกเพิ่น เพราะว่า เฮาเฮาฝานไว้ลอกไว้นะจ้ะ ปอกไว้นะจ้ะเพิ่นสิแหล่เนี่ยเพิ่นสิเป็นสีแหล่ๆเฮาต้องขูดเพิ่นไว้เฉยๆแล้วก็รอน้ำเดือดๆค่ะแล้วก็ทิ้งเห็ดเพิ่นลงเพิ่นก็สิสีขาวงามเป็นตะกิน ผู้ลงคนว่าอ้าวมันต้มแล้วมันคือแหล่เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูกวิธีค่ะ มันเลยแหล่ แล้วพี่น้องบางแน่นี่ ถ้าบ่จำเป็นก็คือบ่เก็บได้จ้านี่แต่ว่าเดี๋ยวความอยากกินขาเขาขาเขาใส่ได้อยู่ค่ะในช่วงขาเขาเขาเอาขาเขานะคะ เนี่ยค่ะรู้ดูสิขา ความแน่นปึกของขาเขาอะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็เก็บ เมื่อเขาเข้าป่ารอบหน้าเขาก็ไปทิ้งไว้ในป่าค่ะ